ในลุคที่ชอบมากที่สุดนะคะ เป็นลุคที่แต่งประจำค่ะ ในโทนที่แบบตาดำอะไรที่เป็น dark dark โอเค that's it today finish look I love it Miss Grand เลยนะคะ สวยไหมแม่ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา makeup แต่งหน้านะคะ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวัน special ของเรานะคะ ก็คือวันเกิดนั่นเองวันที่ 11 ตุลานะคะ ก็27 ขวบแล้วนะคะ <laughs> วันนี้นะคะจะมาแต่ง makeup จะมาแต่งลุคในลุคที่ชอบมากที่สุดนะคะ เป็นลุคที่แต่งประจำค่ะ ในโทนที่แบบตาดำอะไรที่เป็น dark dark นะคะ แล้วก็จะชอบแต่งมากเลยนะ คืนนี้ละกันเป็นคืนวันที่พิเศษมาก ก็จะทำสวยทำหน้าแต่งหน้าทำผมนี้นะคะเจ้าเตรียมออกไปดินเนอร์นั่นเองนะคะ ก็หวังว่าคืนนี้อย่าให้ฝนตกแล้วกันนะคะ เพราะว่าฝนตกทั้งวันพายุเข้า วันนี้วันเกิดก็อยากให้มันหยุดตกสักที มาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะแต่งในลุคแบบไหน รอชมในคลิปนี้กันเลยค่ะ วันนี้หน้าสดมาเลยค่ะ มาให้ดูแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าเริ่มกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะแล้วก็ลงครีมบำรุงหน้าก่อนนะคะ
นี่เลย ถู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 ไปเลยค่ะ
อันนี้ก็มาเริ่มที่ ลงตากันเลยค่ะ
นี่อันนี้ก็จะเป็น ทำให้ตาลงไปนะคะทำให้ตาสว่าง ทาลงไปเลย อันดับแรกจะเป็นคนที่ชอบแต่งตาก่อนนะคะ
ลำดับต่อไปนะคะ แล้วก็จะเป็น
แล้วก็จะลงด้วยสีดำนะคะของเบลล่าออกีนะคะอะไรที่เป็นหมีแพนด้าขอบตาดำเนี่ยเราชอบมากให้มันแบบ blend เข้าไปข้างในนะคะนี่เราจะเขียน
นี่นะคะให้มัน blend
อุ้ยคือชอบมากค่ะ
Made in Italy นะคะ ไปต่อกันด้วยสีน้ำตาลนะคะ สีนี้นะคะ
นี่นะคะข้างบน จะได้ดูดำเป็นน้ำตาลนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะลุคนี้
เราจะใช้เป็นดินสอนะคะ เราใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปเราก็จะลงรองพื้นแล้วนะคะรองพื้น เราใช้เป็นของL'Oreal นะคะ ก็คือโทนเสร็จ
ที่แบบ อยู่ในปานกลางนะคะ แต่ว่าอันนี้อาจจะขาวกว่าหน้านะคะ แต่ว่าเราจะมาผสมนะคะ
นี่เลย มีผสมสีนะคะ ให้เลย
ลงรองพื้นให้ทั่วใบหน้านะจ๊ะ นี่เลยปกปิดเลยสิวเซลขี้แมงบงแมงวันปกปิดให้หมดนะคะ นี่
ต่อไปนะคะเราก็จะลงคอนซีลเลอร์นะคะ
นี่เลยนะคะลงไปเลย จุดตรงนี้นะคะต้องเน้นมากพิเศษเพราะว่าของตาดำคือแบบขอบตาที่แบบสุดยอดเลยค่ะเราต้องเน้นตรงนี้เป็นพิเศษนะคะนี่เลยโดดขึ้นมานะคะ
ก็มาตรงกลางนะคะนี่นะ ต่อไปนะจ๊ะ ให้หน้าดูมีเกาะมีอะไรมากขึ้นนะจ๊ะ จริงไม่ต้องทำอันนี้ก็ได้นะเพราะว่าโหนกชัดมาก
ปัดนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของคนเลยค่ะ
นี่นะคะคุณจะได้เห็น ไปก็จะเป็นการลงแป้งเราก็ใช้เป็นของ L'Oreal เหมือนเดิมนะคะ True Match นะคะ
ไปเลย ปัดเบาๆนะจ๊ะ
ต่อไปเราจะมาเขียนคิ้วนะจ๊ะ นี่ชอบมากเลยเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ พอหลังเราจัดฟันเนี่ย <laughs> โหนกมาชัดเจนเลยค่ะคือหน้าเรียมทุกคนเห็นนะชัดเลยไหมเวลาเราพูดแล้วหน้าเราจะตอบ เห็นไหมหลักๆเลยคือแฟนไม่อยากให้ ทำอะไรบนใบหน้านะคะคือเขาแบบเขาชอบแบบเนี้ย เขาชอบแบบแปลกๆแบบนี้ <laughs> จมูกไม่มีโหนกเยอะอะไรประมาณเนี้ยเขาชอบแบบเนี้ยคือโอเค
ไม่แน่วันข้างหน้าเราเปลี่ยนไปแล้วก็อยากจะรู้สึกอยากสวยอยากงามอยากมั่นใจขึ้นอันนี้เราเป็นเรื่องอนาคตเนาะเราไม่รู้ว่าเราอยากจะทำอะไรต่อไปนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน
ต่อไปนะคะแล้วก็จะมาปัด คิ้วนะคะเราใช้เป็น Make Me Brow เป็นสีน้ำตาลออกเป็นเขียวเขียวเขียวขี้มาเนาะ ต่อไปเรามาดัดขนตานะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำการเขียนขอบตาล่างนะคะให้ดู กลมโตมากขึ้นนะคะ
เลยเขียนลงไปเลยจ้า
ดูเปรี้ยวขึ้นมาเลย เห็นความแตกต่างกันไหมคะ แค่นี้เราก็ได้ตาที่กลมโตแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมา ปัดมัสคาร่าขนตาล่างนะคะ ต่อไปนะคะเราจะทำการ เป็นสิ่งที่ต้องทำตลอดเวลานะคะ เวลาแต่งหน้านะ
ก็คือเราจะมาทำการ เหลาจมูกนะคะ
ขั้นตอนต่อไปเราจะปัดแก้มนะจ๊ะ เราจะใช้สี นี่เลย ลำดับสุดท้ายลงลิปสติกนะคะ ตอนวันนี้เราก็จะใช้เป็นสีโน้ต
สีนี้เลยให้มันเข้ากับลูกตาของ
เราจะเป็นคนที่ชอบทาริมฝีปากให้มันดูใหญ่ ดูอวบอิ่ม ดูริมฝีปากดูแบบน่ากัดอะไรอย่างเงี้ย
Few moments later.
ยายไหมโทรมา บอกน้ำเราสะก่อนแม่จำวันเกิดข่อยบ่ได้บ่มื้อนี้ฮะ จำวันเกิดลูกสาวเจ้าของบ่ได้ได้ย่านพี่น้องเออ
จำบ่ได้
วันที่ 11 ตุลา 27 ขวบค่ะ คุณแม่ เมาม้อยกันทุกมือกับคุณแม่ คุณเหงา ทำคลิปอยู่คุณแม่ ทำคลิปเล่นนี่ไง เห็นไหมฉากหลังเห็นไหม
โทรที่แรกอันโทรหากูว่า
พี่ไฟโทรมา Happy Birthday เออ อวยพรให้หนูแน่ คุณแม่
ขอให้อัน สุขภาพแข็งแรง
สาธุ
ค้าขายแต่ค้าขายดี
ขอบคุณค่ะคุณแม่ สวยไหมแม่
สวยอยู่
ตอนสุดท้ายนะคะ นี่เราไปได้มาใหม่ วันนี้สดๆใหม่ๆ เลยค่ะ แต่ว่าลิปนี้จะเป็นเหมือนกับลิปกลอสนะ แบบเพิ่มให้
เพิ่มให้แบบริมฝีปากเรามี ดูอวบอิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวจะทาให้ดูนะ
นี่นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายสำหรับการแต่งหน้านะคะ เพื่อ
ให้คลิป makeup ของเราอยู่ได้นานนะคะแล้วก็เพื่อเปลี่ยนสภาพผิวของเราก็เป็นน้ำแร่นะคะสเปรย์สีน้ำแร่บนใบหน้าเราจะฉีดแบบนี้นะคะ
สดชื่น <laughs> Okay, that's it today. Finish look. I love it.
เริ่มบ้าแล้ว เดี๋ยวเราไปทำผมกันเลยจ้า
จะบอกน้ำยาสระผมนะ น้ำยาสระผมคือแบบคือดีมากน้ำยานี้เราใช้เป็นของน้ำยาสระผม TRESemmé นะคะคือของเขาดีจริงๆคือแบบสระผมคือผมนุ่มอะผมเขานุ่มจริงๆนะ
แล้วก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทรงแบบง่ายๆเลยค่ะแสกกลางแล้วก็เหน็บหูนะคะ แล้วก็จะมาเหน็บตรงนี้ไว้
โอ้รู้สึกแน่นขึ้นกว่าเดิมนะ เสร็จแล้วค่ะ กับลุควันนี้เหมือนลุคแบบ ลุคอารมณ์แบบว่ามิสแกรนด์เลยนะคะ จัดเต็มนะคะนานๆทีค่ะวันเกิดของเราเราก็จะไปฉลองแล้วหลังจากนี้เราก็จะไปเปลี่ยนชุดกันนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาในชุดอะไรสีไหนนะคะเดี๋ยวรอไปกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนหวังว่า ทุกคนคงจะชอบลุควันนี้ที่เราแบบแปลงโฉมนะคะ ทั้งหน้าตาผมชุดนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชอบลุคนี้นะคะก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปที่เราจะทำกันนะคะว่าเราจะไปที่ไหนอะไรยังไงหรือจะทำคลิปคอนเทนต์อะไรใหม่ๆอย่าลืมติดตามกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับตอนนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย